พระเนี่ยอันที่จริงเนี่ยต้องฝึกมากกว่าโยมเนี่ยนักบวชทั้งหลายเหล่านี้ต้องฝึกมากกว่าโยมเป็นพระแล้วยังใจน้อยยังหงุดหงิดยังขี้โกรธยังงอนเก่งยังอะไรเอาแต่ใจเนี่ยอย่างเงี้ย ใช้ไม่ได้ฉะนั้นพระนี่ต้องฝึกมากกว่าโยมต้องขัดเกลาต้องอดทนแล้วก็ต้องมีอัธยาศัยเป็นคนที่มีความ มีขันติทุกระดับ มากกว่าโยมหลายเท่า ต้องเป็นแบบนั้นแต่เราจะเห็นเลยเดี๋ยวนี้บางทีนักบวชก็ต้องโอ๋กันอยู่นั่นแหละเคยเป็นไหมเคยเห็นไหม นิดเดียวก็ต้องคอยไปเนี่ยลักษณะแบบนี้บ่งบอกให้เห็นว่าเราไม่รู้วิถีชีวิตว่าพวกเราเนี่ย มาใส่สัญลักษณ์ผ้ากาสาวพัสของบุคคลไม่โกรธนั้นบุคคลที่ต้องบำเพ็ญบารมีที่จริงเนี่ยตั้งแต่เราเข้ามาสู่ในร่มผ้ากาสาวพัสมันต้องบอกกันแต่แรกเลยท่านมั่นใจหรือ ว่าท่านจะมาฝึกตนเองจริงๆนะอะไรเงี้ยถ้าเอาผ้ากาสาวพัสมาห่มแล้วเนี่ยแปลว่าท่านจะต้องสละได้แม้กระทั่งชีวิตนะว่างั้นท่านจะต้องอดทน เท่ากับขันติวาทีดาบสโอ้โหท่านจะต้องมีความเพียรเท่ากับพระมหาชนกว่างั้น ใช่ไหมท่านต้องบำเพ็ญเนกขัมมะท่านต้องปัญญาเจริญปัญญาเท่ากับพระมโหสถท่านจะต้องเจริญเนกขัมมะเหมือนกับเตมิยะท่านก็จะต้องรักษาศีลเหมือนพญาช้างฉัตรทันท่านจะต้องบำเพ็ญบารมีทานบารมีเป็นต้นนะต้องกัสละได้ทั้งหมดเหมือนกับพระเวสสันดรอะไรเงี้ยนะ <laughs> ไหวไหมว่างั้นนั้นเขาเป็นฆราวาสนะเขาไม่เป็นพระด้วยนะว่างั้นเถอะ ไหวไม่ไหวอะไรเงี้ยสัตว์เดรัจฉานยังทำได้เลยมั่นใจไหมอะไรก็ถามแล้วจะฝึกไหม <laughs> ถามฝึกครับฝึกแล้วก็ต้องฝึกจริงๆนะอย่าไปเที่ยว ผุบๆโผล่ๆผุบๆโผล่ๆไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเรารักษาสัจวาจาเนี่ยได้สละชีวิตของเราช่วยปลดเปลื้องกษัตริย์101พระองค์ให้หลุดพ้นนี่เป็นสัจจะบารมีของเรางั้นและก็อธิษฐานบารมีของโพธิสัตว์ที่สละชีวิตเนี่ยอธิษฐานวัดจัดเป็นปรมัตถบารมีนะที่บอกว่าพระมารดาพระบิดาจะเป็นที่รัก ที่รังเกียจสำหรับเราก็หาไม่ได้ยศจะเป็นที่น่ารังเกียจของเราก็หาไม่ได้แต่เพราะ พระสัพพัญญุตญาณเป็นที่รักของเรายิ่งกว่าฉะนั้นเราจึงอธิษฐานข้อวัดเมตตาก็นั่นแหละส่วนสามแล้วก็อุเบกขาบารมีเรานอนอยู่ในป่าช้าเอาซากศพซึ่งมีแต่กระดูกทำเป็นหมอนหนุนเด็กชาวบ้านก็พากันแสดงอาการนานาประการ บางพวกก็มาบูชาบางพวกก็มาถุยถมน้ำลายรดบางพวกก็เอาไม้มาแหย่หูเป็นต้นเหล่านี้ท่านไม่ทำความขัดเคืองให้เกิดขึ้นเลย รักษาใจให้เป็นกลางนี่เป็นต้น นี้เป็นอุเบกขาบารมีของเราเป็นต้น ทั้งหมดเหล่านี้เป็นตัวอย่าง ที่ท่านยกมาเพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้เข้าใจในการบำเพ็ญบารมีเป็นต้นเมื่อวานนี้หมอแจงก็เอาหนังสือ ปฏิปทาของผู้ยิ่งใหญ่นะมาให้ ก็อ่านอ่านอ่านไปวันนี้โยมบีก็ขอเอาไปอ่านนั่นน่าอ่านจริงๆเขาบอกว่าโอ้มีคือน่าสนใจตรงที่ว่าการเรียนรู้แต่ละบทแต่ละขั้นตอนนั้นมีการ พิจารณา แล้วก็มีการวิเคราะห์วิธีคิดมุมมองทั้งหลายเหล่านี้หนังสืออื่นไม่มี มีเล่มนี้แหละ เล่มนี้ดีจริงๆขนาดฉันเป็นคนบรรยายเองฉันยังมาอ่านแต่ฉันจะมีความรู้สึกว่า